1 2 3 4 5อนุโมทนาบุญ อนุโมทนาบุญกับคุณแม่ บุญรอด สุขหนุนร่วมทำบุญทองแท่งเล็ก และแผ่นดวงแผ่นทองอีก300 บาท สาธุ อนุโมทามิ และอนุโมทนาบุญ กับท่านที่ได้แจ้งความประสงค์ เจตจำนงร่วมเป็นเจ้าภาพ ร่วมเป็นเจ้าภาพ ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ที่ท่านได้มาร่วมบุญร่วมกุศลเททอง หล่อล้นเกล้า ร5ของเรานะครับ ซึ่งจะเริ่มพิธีในเวลาประมาณ 13 นาฬิกา พี่น้องคณะสัตยาสาธชนท่านใดมีความประสงค์เจตจำนงจะ ร่วม เป็นเจ้าภาพ จะเป็นแผ่นดวงจะเป็นทองแท่งเล็ก ทองแท่งใหญ่ ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ ตรงแผนกกองบุญของเรา นะซึ่งได้เปิดบริการแล้ว สำหรับพี่น้องคณะสัตยาสาธุชนทุกท่านทุกคนที่เดินทางมา แต่ก่อนอื่นหากว่าท่านใด ยังไม่ได้รับประทานอาหาร ก็ไปที่โรงอาหารได้เลย ไปที่โรงอาหาร ได้เลยนะฮะ ซึ่งก็ ใช้ไม้ดิไม้สาย สาธิต ลองไม้สายดิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ1 2 3 1 2 3 4 5ขอเรียนเชิญนะครับยินดีต้อนรับ ทุกท่านทุกคนเลยนะครับเมื่อท่านเดินทางมาถึง ยังมณฑลพิธีแห่งนี้นะครับหรือว่าพุทธมณฑลสถานที่ ประพฤติปฏิบัติธรรมสถานที่การศึกษานะครับ ตอนนี้ พี่น้องทุกท่านเริ่มทยอยเดินทางกันมาเรื่อยๆเพื่อที่จะได้มาร่วมบุญเป็นเจ้าภาพ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดวงแผ่นทองนะครับ มาบูชาได้ที่กองในการของเรา ซึ่งจะให้ท่านเขียนชื่อนามสกุล นะฮะวันเดือนปีเกิดของท่าน เพื่อที่จะ หล่อ หลอมเป็นองค์พระ หรือว่าท่านใดมีความประสงค์จะเป็นเจ้าภาพ ทองแท่งนะครับไม่ว่าจะเป็นแท่งขนาดเล็ก บูชาอยู่ที่ 200 ขนาดใหญ่ อยู่ที่ 1,000 นะครับหรือ 999 งวดนี้มาแน่นอน ก็ขออนุโมทนาบุญนะจ๊ะ สำหรับท่านใดเดินทางมาแล้ว สำหรับแผนกช่างนะครับแผนกช่าง อย่าลืมทานอาหารนะครับทานอาหารด้วยแผนกช่างนะครับ เพราะว่าจะต้องทำหน้าที่ในการหล่อหลอมองค์พระ เพราะเดินทางมา เตรียมความพร้อมหลายวันยังไงก็ทานอาหารก่อน จะได้มีแหงในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป เพราะว่าต้องอาศัยช่างผู้มีความรู้มีความสามารถ ในการหล่อหลอมองค์พระ จากวัดท่าสูงก็ดีหรือว่าบุคลากร ต่างๆก็ดีเชิญจ้าพี่สาว พี่สาวจ๋ามาด้านนี้จ้าพี่ กองบุญเราได้เปิดบริการแล้วจะเป็นเจ้าภาพที่ดินก็ได้จ้ะพี่จ๋าเรียกพี่ไว้ก่อน จะเรียกป้าไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่มาทำบุญกับเรา เชิญจ้ะพี่เชิญจ้ะแม่ขาวเชิญจ้า อนุโมทนาบุญกับ ท่านเจ้าคณะ ตำบลชุมตะบง นะบุคคลทั่วไปตามบ้านเรียกว่าหลวงพ่อโล นะชื่อตามพระเรียกว่าท่านพระครู นิธิวีรธรรมเจ้าคณะตำบลชุมตะบง อำเภอชุมตะบงจังหวัดไม่ใช่จังหวัดนครสวรรค์ เป็นเจ้าภาพทองแท่งใหญ่ อีก 1,000 บาท สาธุ อนุโมทามิ สาธุพระอาจารย์ จ้า มีอยู่จ้ะแม่ จ้ามีขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดใหญ่ขนาดกลางก็มีอยู่ ว่ามีคนอีสานมาทำบุญด้วย อนุโมทนาบุญจ้ะแม่ ร่วมบุญร่วมกุศลกัน ตามกำลังศรัทธา อนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อโลด้วยเจ้าวาดวัดหนองจิกทรายมูล เจ้าคณะตำบลชุมตะบงเลยไผ่เขียวไปหน่อย นะฮะ วันนี้ก็มา มุทิตาสักการะหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชไทยโสพลด้วยแล้วก็มาทำบุญเป็นเจ้าภาพ ทองแท่งด้วย อ้าวคุณแม่เขียนชื่อเลยจ้า ไม่ต้องจ้าแม่เขียนชื่อนามสกุล คุณแม่ชื่ออะไรจ๊ะ คุณแม่เฉลยประชุมฮะ คุณแม่เฉลยประชุมฮะ ร่วมทำบุญ ทองแท่งเล็กอีก19ถูกแล้วนะ199สาธุ ขอพร พระศรีรัตนตรัยคุณงามความดีให้ท่านมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญจะลุกจะนั่งจะยืนจะเดินจะพูดจะคิดให้มีความสุข นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนเดินแกว่งแขวนให้เงินล้าน สาธุที่แน่ทำงานทำการเราจะได้รวยรวยรวย โอ้แก่งแขวนใหญ่เลยนะพี่ โอ้ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วย กับคุณแม่ขาวร่วมทำบุญด้วยนะจ๊ะ อนุโมทนาบุญสำหรับพี่น้องทุกท่านที่เดินทางมา ด้วยความเอิบอิ่มจิตใจ ที่ได้มีโอกาสมาร่วม ท่านใดทานอาหารเรียบร้อยมานั่งพักที่โดมเลยจ้ะ เรามีพัดลมใหญ่ๆด้านเพดานด้านบนเย็นชื่นใจ เย็นชื่นใจนั่งสบายสบาย รอความพร้อมรอเวลา ที่จะมีการดำเนินการกิจกรรมเททองหล่อ นาล้นเกล้ารอห้าพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้มีคุณูปการ กับประเทศไทยกับประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ของเรานะครับ ถือว่าเราได้มีส่วนร่วม ในครั้งนี้ สำหรับนิสิตท่านใดจะมาร่วมทำบุญนะ ก็มาติดต่อได้ที่กองในการเราจะประกาศ นะเราประกาศประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านเลย เพราะตอนนี้ อาจารย์ส่วนใหญ่ก็ทำหมดแล้ว นิสิตก็เริ่มทยอยมาทำกันเรื่อยๆมาช่วยงานด้วย มาช่วยงานทำบุญในการขวนขวายหยิบนั่นจับนี่ยกน้ำแข็งทำโรงครัวเดินงานให้ด้วย ก็ขออนุโมทนาบุญนิสิตรัฐศาสตร์ครุศาสตร์ต่างๆปี 1 ปี 2 ปี 3นะที่เดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันตั้งแต่วันแรกๆก็ขออนุโมทนาบุญไว้ณที่นี้ด้วย หรือจะเป็นนิสิตฝ่ายบรรพชิต นะครับรุ่นที่ 1 รุ่นที่ 2 รุ่นที่ 3 หลายรุ่นด้วยกันนะครับ ที่มาทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นระดับเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเลขานุการ ท่านเจ้าอาวาสนะครับ ก็เรียนที่มหาลัยสงฆ์อุทัยธานีตั้งแต่รุ่นที่ 1 รุ่นที่ 2 บางรูปองค์ก็เป็นเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล ก็ขออนุโมทนาบุญสำหรับพระคุณเจ้า ทุกรูปนะครับโดยมี พระเดชพระคุณพระราชอุทัยโสภณด็อกเตอร์ นะครับเป็นประมุขสงฆ์ของอุทัยธานีเรา ซึ่งในแต่ละช่วงกิจกรรมก็จะมีคณะสงฆ์ในแต่ละ อำเภอในแต่ละตำบล จะเดินทางมา ร่วมด้วยช่วยงานแล้วก็มาร่วมบุญ ร่วมกุศลด้วยนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญในกุศลเจตนาไว้ณที่นี้ ท่านใดยังไม่ติดผ้าป่ามาติดก่อนนะจ๊ะ ท่านใดยังไม่ได้เป็นเจ้าภาพที่ดินนะครับตารางวาละ1 บาท ตารางวาละ1 บาทมาเลยมาเลย หรือว่าท่านใดมีความ ประสงค์จะร่วม บุญร่วมกุศล นะก็ขออนุโมทนาบุญ ในกุศลและเจตนาไว้ณที่นี้ นะฮะก็ขออนุโมทนาบุญ นะนิสิต ซึ่งเราก็จะได้มีส่วนร่วมหล่อองค์รัชกาลที่ 5 พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวของเรานะจ๊ะ ตอนนี้นิสิตมจร ร่วมทำบุญกำลังเขียนชื่ออยู่ นะกำลังเขียนชื่ออยู่นะจ๊ะ เราก็จะได้ประชาสัมพันธ์ อนุโมทนาบุญ ว่ามีท่านใดบ้าง ตอนนี้ก็มากันเรื่อยๆนะครับมากันเรื่อยๆ นะทำกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะก็ขออนุโมทนาบุญด้วย ท่านที่ได้มีความศรัทธา